ที่หนึ่งเลย
ยี่ห้อนี้บริการหลังการขาย love มาก ปังมากแม่
มันมาตรฐานดีนะพี่เงินก็คิดให้พร้อม
สตังค์อะไรเงี้ยมันก็จะคิดออกมาให้เราเป๊ะๆเลยครับ
เป๊ะๆเลยครับ
ขอแนะนำเครื่องชั่งซันฟอร์ดตรงสะดวกเป็นเครื่องชั่งที่ดีที่สุดครับผม
หาซื้อได้ง่ายค่ะ ราคาถูกเป๊ะค่ะพี่ เพราะว่าอันนี้ผ่านการรับรองของกระทรวงพาณิชย์แล้ว
ใช้มานานแล้วก็ใช้ดีด้วยมาตรฐานแล้วลูกค้าเขามั่นใจ
อันนี้มันละเอียดอะละเอียดกว่า ดีแล้วก็เร็วทำให้เราคิดง่าย แต่ทำให้เราไม่ค่อยใช้สมองเท่าไหร่
จริงๆมันก็บวก สมมติว่ามันมี 4-5 อย่างมันบวกได้ด้วยอะบวกแบบรวมราคาให้จบเลย
พี่ของพี่แนะนำซันฟอร์ดแล้วมันดีใช้ง่าย
แล้วก็ตัวนี้มันจะมีความพิเศษคือเราสามารถกดพิมพ์ปริ้นบิลออกมาได้เลย
เพราะทุกความสุขเกิดขึ้นได้ด้วยซันฟอร์ด
ซันฟอร์ดยืนหนึ่งเรื่องงานช่าง
ซันฟอร์ดความเที่ยงตรงที่คุณวางใจ